นี่คือเรื่องที่กำลังจะเขย่าการเมืองไทย พรรคเพื่อไทยกำลังเตรียมเปิดตัว บ้านใหญ่ หรือบุคคลสำคัญระดับอัศวเหมอย่างน่าตื่นเต้น แต่เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย เพราะมันเกี่ยวข้องกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ และกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของบ้านเราเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูสิครับ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน นายสงเทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้ว และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์อย่างเปิดอกเกี่ยวกับความคืบหน้าการเตรียมตัวยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาบอกว่าทีมงานภายในพรรคได้พูดคุยกันเบื้องต้นแล้ว รวมถึงคณะยุทธศาสตร์ของพรรคด้วย แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่ไปรบกวนกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังดำเนินอยู่ เพราะหากเราดำเนินการผิดไปอาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงได้เลยคุณสรวงศ์ย้ำว่าต้องคำนึงถึงไทม์ไลน์ต่างๆ เช่น ช่วงเวลาที่เหมาะสมและพยานหลักฐานที่แข็งแกร่งพอที่จะอภิปรายใครบางคนได้อย่างมีน้ำหนัก ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ใหม่นะครับ เพราะเขาเคยพูดถึงมันหลายครั้งแล้วว่าพยานหลักฐานต้องพร้อมสมบูรณ์เสียก่อน เพื่อให้การอภิปรายนั้นมีพลังและเป็นธรรมจริงๆ อย่าลืมว่าการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นสิทธิของฝ่ายค้านที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในระบบประชาธิปไตยแบบไทยที่นี่ ซึ่งต้องการเสียงอย่างน้อยหนึ่งในห้าของสมาชิกสภาทั้งหมดเท่านั้นเอง แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะมีเสียงเพียงพอแล้ว แต่ถามว่าการประสานงานกับพรรคประชาชนจะเป็นปัญหาหรือไม่เพราะตอนนี้ไม่มีใครจากพรรคเพื่อไทยเข้าไปนั่งในคณะกรรมการประสานงานร่วมฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคุณสรวงศ์ก็ชี้แจงอย่างชัดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เพราะสิทธินี้เป็นของฝ่ายค้านโดยตรงและเสียงของพรรคเพื่อไทยก็เพียงพอที่จะยื่นได้ แล้วโดยไม่จำเป็นต้องพูดคุยกับพรรคประชาชนก่อน แต่เอาเถอะแต่ที่น่าสนใจคือเราเห็นว่าทั้งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็มีการสนทนากันอยู่แล้วนอกจากนี้นายวิสุทธิ์ชัยนรุณจากพรรคเพื่อไทยก็พูดคุยกับนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์จากพรรคประชาชนในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านด้วยแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีคณะทำงานที่เข้าร่วมวิปฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการ แต่ในการทำงานประจำวันในสภาการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องปกติและจำเป็นอยู่ดีเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้า ไปได้อย่างราบรื่นและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองว่าเป็นการเล่นน้ำแข็งในน้ำแต่จริงๆแล้วมันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางการเมืองที่ฝ่ายค้านควรมีเพื่อผลักดันประชาธิปไตยให้ก้าวหน้า แต่ Here's where it gets controversial การแก้ไขรัฐธรรมนูญยังคงเป็นประเด็นที่กังวลใจหลายฝ่ายเพราะมีข่าวลือว่าอาจมีการชิงยุบสภาเพื่อหนีปัญหาคุณสรวงศ์อธิบายว่าตอนนี้มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนแล้วจากข้อมูลที่ได้จากคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชของรัฐสภามีความพยายามที่จะยืดเวลาออกไปเพื่อไม่ให้มีการเปิดสมัยประชุมวิสามัญในช่วงที่สมัยประชุมปกติปิดตัวลง ซึ่งหากมีการยื่นญัตติไว้ก่อนวันเปิดสมัยประชุมสามัญวันที่ สิบสอง ธันวาคมก็ยังทำได้เลยและหากสภาผ่านแล้วก็จะไม่สามารถ ยุบสภาหนีได้อีกต่อไปนี่คือส่วนที่หลายคนเห็นว่าเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่เฉียบคมแต่บางคนอาจมองว่าเป็นการยืดเยื้อเพื่อรักษาอำนาจไม่ใช่หรือมันทำให้เราต้องคิดว่าการเมืองไทยควรให้ความสำคัญกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนมากขึ้นหรือไม่หรือมันแค่เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ระหว่างพรรค และเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดเมื่อถามถึงการเปิดตัวบ้านใหญ่อัศวเหมคุณสรวงศ์ยืนยันว่ามีการพูดคุยกันแล้วและอาจมีการเปิดตัวบางส่วนในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้แต่เมื่อถามย้ำว่าเป็นบ้านใหญ่ระดับอัศวเหมจริงๆหรือไม่เขาก็ตอบอย่างสุภาพว่ามีครับน่าจะมีอยู่ครับผมไม่แน่ใจว่าจะทันหรือไม่เพราะต้องดูว่าตัวบ้านอัศวเหมพร้อมหรือเปล่า และนี่คือจุดที่หลายคนอาจหลุดไปแต่สำหรับผู้เริ่มต้นทางการเมืองมันเหมือนกับการเปิดตัวดาราใหญ่ในวงการบันเทิงที่ต้องรอเวลาพอเหมาะเพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบและสร้างแรงกระเพื่อ ม เพื่อนๆลองคิดดูสิคุณเห็นด้วยกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ต้องพูดคุยกับพรรคอื่นๆหรือไม่หรือว่ามันอาจนำไปสู่การแบ่งฝ่ายค้านที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันควรมีบทบาทสำคัญในการป้องกันการยุบสภาหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลยครับอย่าลืมบอกด้วยว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดตัวบ้านใหญ่ในช่วงเวลานี้เพราะการสนทนาแบบนี้แหละที่จะช่วยให้บ้านเมืองเราเดินหน้าต่อไปอย่างมีสติ